สวัสดีตอนเย็นนะคะ หิมะตก เห็น หิมะตกนะคะ เดินฝ่าหิมะกลับ ปกติต้องกางร่ม แต่ว่าไม่มีมือนะคะ โอ้ เห็นปะ เห็นไหม มันย้อนแสง เนี่ย เห็นปะ เนี่ย เห็นไหมคะ หิมะ ก้อนเบ้อเริ่มเลยนะคะ เต็มเสื้อ <laughs> เต็มเสื้อเต็มหน้านะคะตอนนี้ เต็มเสื้อเต็มหน้านะคะ หิมะตก โอ้ ว้าว แสงไฟ กลางคืนนี่ กลัวเหยียบขี้หมาอย่างเดียวเลยนะคะตอนนี้ คิดฮอดไอ้ บ้านเราเนาะ เวลาฝนตกมันจะแบบ กลิ่นอายดิน หอมกลิ่นอายดินเนาะ อยู่นี่มันบ่มีดิน อยู่นี่มันก็มีดินอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่ถนนเขาก็เป็น เฮ็ดเป็นแบบบ่มีดินคือบ้านเรา บ้านเราเวลาฝนตกมันจะหอมดินเนาะ หอมกลิ่นดิน เนี่ย หิมะตก เต็ม เต็มตัว เต็มเสื้อเลยนะคะ เต็มหมวกด้วย โอ้ย นี่ สวยดีนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไม่ทำอะไรแล้วนะคะ ก็เป็นไปตามยถากรรมนะคะ ทำงานไปนะคะ <laughs> ว้า ตกเยอะมากค่ะ คิดถึงซีรีส์เกาหลีเลย หิมะตกตอนกลางคืนนางเอกยัง นางเอกยัง ฟ้าเกาหลี <laughs> ฝ่าหิมะนะคะ <laughs> หิวแสงมากค่ะ ตอนนี้หิวแสง <laughs> หิวแสงแดดนะคะ หิวแสงแดด ใครกลับไทยก็เผื่อ เที่ยวเผื่อด้วยนะคะ อาบแดดเผื่อด้วยนะคะ ตอนนี้ที่ไทย อากาศเป็นยังไงเนาะ หนาวปะ หรือว่าร้อน เข้าเดือน อ๋อ มันเข้าเดือนนี้มัน